สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม ยู ซี คุ้มๆ ผมแนะนำร้าน Mello Topup เพียงใช้ ยู ไอ ดี กับชื่อตัวละครเราก็สามารถเติมได้แล้ว ทางร้านยังรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจลิงก์แฟนเพจอยู่ใต้คลิปหรือแอดไลน์ Mello Topup อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัยต้อง Mello Topup
ชั่วโมงอาวอน
หยุดมันวิ่งมา
Watch out!
เหลือตัวเดียวเพื่อนเหลือตัวนี้
ห้าสิบแล้ว
Watch out!
มันจะดึงมือเจ๋ง
เอาเมื่อมันนอนอยู่ตรงนี้
มาแล้ว
Watch out!
มันนอนอยู่อ่ะ ไปไหนแล้ว ตายยัง
ตาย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 
กูมาเพื่อดันป๊อป
ตายติ
โอเคโอ้โหนอนเนียนเลย
กูบอกเลย
โอ้
อุ้ย กูได้หลายกิโล เจ็บ เจ๋งจะโดนครับ
ผม ไปลงใหญ่แล้วกัน
อ๋อ
ลงตรงนี้แล้วกัน
โอเคครับ
โอ้ดีมันไม่ออก
ผมมาผมคนหนึ่งอะ
เจ๋งไม่ได้
ไป support กันได้
ต้องเจ๋ง เจ๋งเลยทีนี้ แม็กมาทำสไตล์เลยใช่ไหม
ไม่มีใครมากับผมเลย
ผมก็ไม่รู้ อยู่ตรงไหนนะเพื่อนผมหาไม่เห็นเลย
มันอยู่ตรงหน้าเลย
เพื่อนลองโรงงานนิวเคลียร์
เอ้าไม่ทำอะไรเลย
เฮ้ยโชว์ได้ยินเสียงแล้วชุบว่ะ
เออ
เสียงขึ้นเลย ไม่น่าจะได้ โอ้ แต่มันไม่กล้าเข้ามาไอ้
มีตัว
โดนหรอ
มีมีครับ
มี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 ทางกำแพง สองตัวสองตัว หลังบ้านหลังบ้านอยู่หลังบ้าน
เห็นแม็กแล้วคิดถึงที่โชว์พูดเลยถึงตายเลยนะ ช็อตที่ถึงตายนะ คนช้อนจอกต่อพี่
ระวังนะ อยู่หลังบ้าน ทางแพงฝั่งนู้นปาสมุกแล้ว
บาลอบิโลบาลอบิโล ไอสัตว์ คุย เหี้ยสกิลไม่มีสกิลสอง
มีสองตัวนะ
โคตรตี้เลยเหรอเพื่อน
อยู่หลังกำแพงอ่ะ
นี่นี่
ฉันยังอาวรณ์
หยุดมันวิ่งมา
Watch out!
เหลือตัวเดียวเพื่อนเหลือตัวนี้
มาถึงแล้วครับ
Watch out!
มันจะดึงมือเจ๋ง
เอาเมื่อมันนอนอยู่ตรงนี้
มาแล้ว
Watch out!
มันนอนอยู่อ่ะ ไปไหนแล้ว ตายยัง
ตาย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 
กูมาเพื่อดันป๊อป
ตายติ
เชียวโอ้โหนอนเนียนเลย เฮ้ยไอเหมียวอย่าเล่น
เอ ดับเบิลยู เล่นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอนะ
เห็นเห็นหลายคนเลย
เหลือสิบสี่ตัว
ไอ้ชมอะไรก็อ่ะดีมากโอ้โหพี่เรียนว่า ทำไมมันไม่ขึ้นอ่ะ
Marked a vehicle.
มันเอาเงิน
ไม่มีคนนะเพื่อนมันตึกสูง
คืออะไร ไม่เอาตัวไม่ดาวเลย
Watch out!
มีตัวจอดมีรถมีรถจอดมีรถจอด
ใช่
ใช่ใช่
มันเก่งมาก
อ๋อแม่งล่อเฮลิคอปเตอร์แล้ว
ลำบาก
Watch out!
วัด วัดป่า
โอ้โหมาทำไม่ทัน
ไม่ได้ผลมาหนักสุด มากเลย
มันไปชุบเพื่อนมันขึ้นในตัวนี้ว่ะ
ใช่ เดี๋ยวตอนไปกินต้มยำกุ้ง
I need attachments.
ตรงนี้เพื่อน
Watch out!
นี่ตรงนี้
Watch out!
ไม่ต้องฉีด
มีแค่ตัวเดียวนี่
เจอเพื่อนข้างหน้ามัน
ทำอะไรเนี่ย
ตรงนี้มีสโมก
Watch out!
จะกดเอาของไงอ่ะจาก ไม่ยากนะ แต่ก็
เจ้าจะวัดสุดไม่ได้นะ
ถ้าไม่แม่นก็ยากอยู่ แต่กูแล้วคุณนึงวิ่ง skill หนึ่งไม่โดน
เพื่อนจะตายแล้วจะตายแล้ว เนี่ย
Watch out!
ไหน อ่ะ
น่ะตายแล้วตายแล้ว เพื่อนสองยิงตายแล้ว
เอฟอาร์ เอเอสเอ
โอ้กระสุนหมด
ใครนะพี่ คือดาว สอง มันคือคูณสองวะเด็ก ทำไม ก็น่าจะเป็น damage คูณสองถ้านับจากเกมจริงนะ เพราะมันก็ ใน ก็แบบว่า ปาดใช่ไหม
โอ้กระสุนเขียวหมดแล้วเพื่อนข้างบนมีกระสุนเขียวไหม
พอปาดมันเพิ่ม damage อะไรเงี้ยเอ้ยไม่ใช่
ใครมีกระสุนเขียวแบ่งผมบ้าง
แต่มันเพิ่ม ผีอะประมาณ
มีความแรง
เก้า
เพื่อนตรงนี้เหมือนจะมี
Watch out!
อย่าว่าเขาเขาหิว
เนี่ยชิดเราอ่ะ มันเมื่อกี้เป็นใครยิง
คือ ป่าครับครับ <coughs> คือถ้า ถ้าปาดแบบ ไอ้ติดขีได้หมื่นกว่ามันน่าจะ เพิ่ม damage นิดนึงนะ
I got supplies!
แต่ก็ไม่ได้แรงมาก
คำครับ
First Blood
แล้วมันจะออกแน่ผมว่า
อืม
น่ะมันเอารถออกแล้ว
Watch out!
ออกไปแล้ว
ก็น่าจะเป็น damage ที่คูณขึ้นมาจากเดิมนิดนึง
เมื่อหนึ่งครับเฮลิคอปเตอร์ยังเหลือไหม
เอ เอส เอ็ม อาร์
ผมเรียบร้อยไปแล้ว
เอ เอส เอ็ม อาร์ คุกกี้ ไม่ชอบเลยว่ะ ไอ้เหี้ยตั้งแต่กูนั่งฟัง เอ เอส เอ็มอาร์เลยได้แต่เลย
ออกไปทางไหน
พี่เอาเหมือนออกหลังสคูลนะเดี๋ยวรอดูก่อน
พอแล้วถึงด้วยนะปัญหา
อ้าวน้องวงหนึ่ง วงแรงเหรอ เนี่ยเพื่อนออกไปนู่นละ
ต้องเจ็บ ไปไหน
แต่ว่าไม่โดน damage
ครับ
Marked a location.
ไม่ได้แล้วแหละ <laughs> ยิงสักขนาดนี้ ถึงได้ไงวะเข้าได้แบบนี้
น้องวง
หนองวงสอง
ได้คือ เกือบแตกสองเฮ้ย ปานากิโดปานากิโด ถึงไปแล้วไม่เห็นเลย
น้องวงอีกตัวนึง
นอกวง ลงวงสองตีเมื่อกี้นี่
ใช่ใช่ เฮ้ยรถใคร
เฮ้ย บาร์โดดจีทำไมวะ
เพื่อนน็อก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  หลังรถน็อก
Watch out!
อ้าวตาย
เอ้ามันจะล้าทำไมวะ
ตัวตัวที่ยิงผมยิงน็อกไปไหนแล้ว
โอ้
ผมจะเอากระสุน
เราฉันกำลังหัวใจ
ตัวที่บ้านยังอยู่อีก ข้างบน
อ้าวโดน อาร์ พีจีตายแล้ว
เกือบตายเกือบตาย
อยู่ข้างหน้าเพื่อน
หนึ่งหนึ่งหนึ่ง
Watch out!
ในป่าในป่ามันไม่ยอมออกมา ระวัง
เจอแล้ว
รู้สึกจะโดน จะโดนก้อนก้อน ก้อนไฟเบอร์ มันกลางนี้โจ โอเค โอเคเป้าหมายชัดเจน
มันก็รถลัดคิวไปตายตัว
ตรงนี้ได้เลย
หามึง
Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse, man it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth.